เมื่อกี้เขาแรงอะไรอ่ะลืมลืมลืมดูเลยฮะ
まずファーストハーフ見ていきましょう。
โอ้ต่อเคมิ่งแล้ว วาลานโกมาสันเชสเอาหน่อย
この試合、顔を丸め見る楽しみですね。
เฮ้ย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  เฮ้ย โอ้คลิปนี้ต้องเอามาลงแล้ว
ブルーノ・フェルナンデス。
โอ้จังหวะนี้ต้องเอามาลงแล้วรอดตายวุดวิดนะไปไปไปลุงตู้โอ้โหลุงตู้ไม่
狙ってます。デクランライス。
ขันผมอาจจะไม่ค่อยได้คุยกับใครนะต้องขออภัยด้วยนะครับ
こちら今日の昼間の天候は晴れです。予報通りすっきりとした空の下、デーゲームが行われます。
เพราะว่าเริ่มเกมแล้ว ต้องจริงจังหน่อยครับเพราะว่าอันนี้ลง ranking นะฮะ
このゲームの解説は元日本代表ミッドフィルダー深澤剛さんです。
แล้วค่าพลังเราก็ไม่ได้เยอะมากแล้วมาอีกแล้วครับเจ้านี้บาเดนยิงแล้วเรียบร้อยหนึ่งศูนย์ โดนก่อนเลยฮะหนึ่งศูนย์ครับยังไม่ทันเริ่มเลย
ゲームに動きます。
ยังไม่ทันเริ่มก็โดนซะแล้วครับหนึ่งศูนย์แต่เพื่อนๆแล้ว
まで結びつけましたね。有利な得点と言いますよね。
จัดดิบูโน่โอ้โหยิงเลยมาเนี่ยบูโน่แล้วลองกดเลยครับซาวิกเรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อหนึ่ง go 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 มาเลยครับหนึ่งหนึ่งครับ ปิ้งมาลูกนี้แล้วหลุดไปบาเดนจับหนึ่งทีแล้วแปรนิ่มๆเลยครับโอ้โห
ロンフィードで狙う。スルーパス。
โอ้โหวางบอลดีจัดครับ เอ้ย
つながります。
เอ้ย
ゴレツカからムバッペ。
สวยแมนนี่ เสมอได้ก่อนเสมอได้ก่อนไปครับบูโน่เฟอร์นันเดสมาแล้วแวนเนอร์แวนเนอร์เข้ากลาง
これいってん取ってからもう試合は決まってたようなもんなんですけどもね。
ลุงตู้ลุงตู้เบียดมาลุงตู้ไงโอ้โหไม่ได้นะลุงตู้ ฮาแลนด์ต้องลงแล้วว่ะ
デイビス。
เหลือเวลาอีกสิบนาที เอาแล้วเอาแล้ว เฮ้ยเบื่อจัง
ニクラス・クーレ。
เจออย่างนี้อีกแล้วอ่ะ เฮ้ยเบื่อว่ะ
アラバ。
โอ้โหเพื่อนๆกดหัวใจเป็นกำลังใจให้หน่อยดิเจออย่างนี้อีกแล้วอ่ะน่าเบื่อ
一呼吸置きます。
บังโน่ให้ดาวไปเลยจ้าสู้สู้ครับ
ขอให้แม่งพลาดขอให้แม่งพลาดขอให้แม่งพลาดไล่ดิ
落ち着いて時間を使います。
เฮ้ย
さあ、ここからの展開。
<laughs> เซ็งเลยเจออย่างนี้แต่เช้าเลย
ビエラ。スルーパス。さあ、ファンバステン。ファンバステンからクリスティアーノ・ロナウド。
น่าเบื่อเจอเจอแบบเนี้ยบุคคลแบบเนี้ย
さあ、左へつけて、デイビス。
お、いい形じゃないですか。
กลับไปเล่นที่บ้านไหมล่ะเอาบอลกลับไปเล่นที่บ้านไหมล่ะ
パスをつなぎます。
<laughs>
ミドル。うーん、低く丁寧に打ち込んできました。
ตามสไตล์ฮะเปิดปิดเน็ตกับถ่วงบอลนี่แหละฮะ เออ
キーパー急いで蹴り出しましたが、ここでタイムアップ。
เออแคปไปเลย <laughs>
に対いち。わずかいちてんの差で負けてしまいました。さあ、
เรื่องนี้ต้องลง YouTube อีกแล้ว ตามสไตล์ตามสไตล์ฮะ
あ、どんなゲーム展開でしたね。
<laughs> โอ้ยคองบอลไม่ไม่เอาบอลกลับไปเล่นที่บ้านเหรอลูก
ですよね。いうようなサッカーをお互いがやり続けてましたから、
จะขนาดนี้แล้วเอาบอลกลับไปเล่นที่ละที่บ้านไหมฮะ
ね。
うん、そうですね。ありがとうございます。
อ่ะมาไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไปลุยกันต่อนะต่อไปโอ้แรงล่วงว่ะ โอ้โหลดทีสิบสองแต้มบ้าไปแล้ว จากขึ้นพันห้าครับลดทีสิบสองแต้ม เล่นที่ญี่ปุ่นไม่มีแบบนี้เลยเสียอารมณ์หมดเลย <laughs> เวลาอย่าไปซีเรียสครับอ่ะมาใครพร้อมครับ